OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เกมเดตมาแล้วนะครับผม ของฟรีก็พอมีสำหรับ ไอ ดี ไทย แต่จะเป็นของฟรีที่ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ขอยิงโทษก่อนแล้วกันนะ จะเป็นของฟรีที่ดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ มี Chanathip มาให้ฟรี ก็ต้องลุ้นว่าจะเป็น standard จะเป็น feature หรือว่าจะเป็น epic หรือว่าจะเป็น Showtime นะแต่สงกรานต์ทั้งทีนะโคนามินะเสื้อก็เสื้อสงกรานต์นะที่เอามาเนี่ยนี่ไงมันเป็น feature นะครับผมแม่ตอนแรก feature นะ feature เก้าสิบไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะพร้อมเสื้อว่ะ พร้อมเสื้อว่ะนะฮะอือหืออือหืออุ้ยนะครับผมอุ้ยนอร์เวย์ว่ะนอร์เวย์ว่ะฮาเลนว่ะแล้วก็ตัวนี้โอ้โห Showtime บูทสีส้มเหมือนเดิมนะมีนักเตะไทยค่อนข้างเยอะนะในเนี้ยบุรีรัมย์อะนะครับผมบุรีรัมย์ค่อนข้างหลายคนนะฮะอืมใครจะเปิดก็เปิดไปบูทส้มบูทส้มถ้ามีก็ไม่ค่อยได้ใช้เอาจริงๆไม่ค่อยได้ใช้ feature เขียวอาทิตย์นี้ถือว่าน่าสนใจนะควารัสคิเลียแล้วก็มูซิล่าไม่ต้อง boost เก้าเจ็ดอันอันนี้น่าโดนมูซิล่าน่าโดนแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวที่เป็นแพ็คเก่าเอามารวมแพ็คใหม่เจียมนะตูดรี้วีนิซิอุสแล้วก็จูดเบลลิงแฮมก็สามคนที่เทพๆเลยนะครับผมนะฮะ World Player of the Year สองพันยี่สิบสี่นะครับผมอืมอืมอาร์เซนอลเหรอพูดถึงอาร์เซนอลไม่ดีแคลนไรท์มันยิงฟรีคิกยังไงของแม่งวะแม่งโคตรคมเลยนะยอมต้องยอมมันยิงอย่างนี้ต้องยอมว่ะนะฮะ Chanathip เก้าสิบมารับฟรีแล้วกันแหม feature มัน feature แหละนะครับผมมาฮะเสื้อฟรีด้วยเหรอสงกรานต์อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเป็น ไอ ดี นอกเนี่ยเสื้อจะต้องซื้อถ้าเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นเนี่ยเสื้อต้องซื้อแต่พอเป็น ไอ ดี ไทยเนี่ยเสื้อแจกฟรีถือว่าโอเคนะเสื้อสงกรานต์นะเนี่ยเสื้อสงกรานต์แล้วก็ Chanathip สงกรานต์ Chanathip Songkrasin โอเค Chanathip Songkrasin ว่ะถ้ารวม boost ติด boost เก้าสี่เก้าห้าประมาณนั้นแหละมั้งประมาณนั้นแหละมั้งนะโอ้โหทำไมไม่เป็น feature วะนะโอ้โหพอประเทศอื่นไม่ feature เอ้ยไม่ใช่ดิพอประเทศอื่นเป็น Showtime เป็น epic พอประเทศไทยเป็น feature โคนามิ มันน่าจริง นะฮะ โอเค อัพค่าพลัง Chanathip ดีกว่า มันเล่นได้จริงไหมเนี่ย Chanathip เนี่ย overall ไม่น้อย แต่ก็แต่ก็น่าลอง overall มันน้อยนะอัพค่าพลังครับผม อัพค่าพลัง Chanathip Songkrasin แปดสิบ เลเวลก็ อัพ stat ก็ auto ไปเลยนะครับผม เก้าสิบ อยู่แล้ว ครองบอลจ่ายบอล ประมาณนั้น ครองบอลจ่ายบอล ความเร็วพอได้อยู่ นะครองบอลจ่ายบอลแหละเป็นหลัก แต่ overall ไม่ได้สูง ถ้าจะเล่นก็เล่นยาก โอ้โห เก้าสิบสาม จะเล่นยังไงก่อน จะเล่นยังไงก่อน เก้าสิบสาม เนี่ย อือหือมันน้อยมากเลยนะ โอ้โห สร้างสรรค์เกมก็กลางรุกแหละ นะ ก็ครองบอลอะครองบอลจ่ายบอลเนี่ยโอเคอยู่ แต่ เก้าสิบสาม เล่นยากเลยนะ เก้าสิบสาม เล่นยากมาก ถ้าจะเล่น ฉะนั้นไม่เล่นแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นของฟรี อัพค่าพลังเก็บไว้แล้วกันนะนักเตะไทย ถ้าเป็น Showtime มันจะน่าเล่นกว่านี้ อันนี้เป็น feature มันรู้สึกว่าไม่ธรรมดาไปเลยอย่างกับ standard นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรับฟรีแล้วก็อัพค่าพลัง Chanathip Songkrasin นะครับผม เฉยๆ ไม่มีความพิเศษอะไรเลยไอดีไทย พอมาถึงโซนไทยไม่มีอะไรพิเศษเลย มีเสื้อสงกรานต์ มี Chanathip ที่เป็น feature ที่แบบ แทบจะเล่นไม่ได้อะเก้าสิบสามอะเล่นยังไงวะเก้าสิบสาม โอ้โห นะถ้าเป็นพวก epic มันก็ Showtime ยังพอว่าหน่อย สักเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยพอโอเค อันนี้เก้าสามโคนามิ แม่งเอ้ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.